ท่านญาติโยมทั้งหลายภาคเช้านี้ ขอเจริญพรเจริญธรรม จะได้นำเรื่องวิธีสร้างฐานะในปัจจุบันมาพูดคุยสนทนาเป็นธรรม เตือนสติแก่ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบรรดาหน้าที่ทั้งสองอย่างนั้นหน้าที่ต้องทำแก่ตนเอง คือจะต้องทำความเข้าใจว่าวิธีการสร้างฐานะในปัจจุบันนั้น บรรดาหน้าที่ทั้งสองอย่างนั้นหน้าที่ที่ต้องทำแก่ตนเองในฐานะที่เกิดมาเป็นคนนั้น หนึ่งเบื้องต้นต้องพยายามสร้างตนให้มีฐานะหลักฐานหลักแหล่งสมกับที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ให้ได้เสียก่อน คือบำเพ็ญคุณธรรมสี่ข้ออันเป็นหลักประกอบสิ่งที่ต้องการปัจจุบันในสำเร็จ ดังพุทธองค์ทรงตรัส เรียกว่าทิฏฐธรรมิกทัตถประโยชน์ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์คือหนึ่งอุทานสัมปทามีความอดทนขยันหมั่นเพียรทำการงานทุกอย่างในทางที่ชอบพยายามอดทนต่อความยากลำบากตรากตรำ ไม่ย่อท้อหนาวและร้อนเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน อันเป็นปัจจัยสำคัญในการเป็นอยู่ของคนในยุคปัจจุบันนี้งดเว้นการงานทุจริตทุกชนิดแม้จะเป็นงานที่ได้เงินง่ายๆก็ไม่ย่อมไม่ทำไม่ควรจะทำสองอารักขสัมปทาพยายามรักษาเงินที่หามาได้โดย ชอบนั้นไม่ ให้จ่ายอะไรโดยไม่จำเป็น โดยยึดหลักภาษิตว่าทำมาหาเก็บไม่ใช่ทำมาหากินเท่านั้นรักษาทรัพย์ให้พ้นจากราชภัยโจรภัยอัคคีภัย และอุทกภัยเป็นต้น สามกัลยาณมิตรตาคบแต่คนดีมี บัณฑิตเป็นต้น แล้วทำตามอย่างท่านให้คบ ไม่คบคนชั่วหรือคบคนพาลเป็นอันขาด สมชีวิตาพยายามเลี้ยงชีพโดย สมควรแก่ฐานะโดยไม่ให้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเกินพอดีหรือฝืดเคืองจนเกินไปเวลาที่ตนเองมีรายได้น้อยก็ต้องรู้จักมัธยัสถ์ พยายามใช้จ่ายเลี้ยงชีพอย่างง่ายๆให้สมควรกับรายได้ของตน ไม่ให้เกินรายได้เช่นรายได้เดือนละ500ก็จ่ายมาเดือนละ300แล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบ ที่จะ พยายามที่จะไม่ ยืมเงินผู้อื่น มาใช้ทำให้เกิดหนี้สินเป็น พันธะติดตัว ถ้าเวลาที่ตัวมีรายได้มากก็พยายามใช้จ่ายให้สมควรแก่ฐานะไม่ฝืดไม่เคืองจนเกินพอดีเช่นมีจำนวนพันก็เราจ่ายประมาณสัก300ซึ่งน้อยกว่ารายได้หลายเท่านักเท่านี้เรียกว่า ฝืดเคืองเกินไปเราต้องใช้จ่ายให้พอดีพอดีนะคุณธรรมทั้งสี่ข้อ คุณธรรมทั้งสี่ข้อนี้เป็นที่รองรับได้แน่นอนว่า หากคนใดประพฤติได้สมบูรณ์แล้ว ย่อมประกอบสิ่งที่ตนการสำเร็จ ได้ในปัจจุบันทันตาเห็น คือในชาตินี้เอง ผู้รู้จึงเขียนเป็นหัวใจคาถาสำหรับสอนให้ ท่องบน สืบๆกันมาว่าหัวใจคาถาเศรษฐีคืออุอากัสสะ ทั้งยังยืนยันว่าถ้าผู้ใดท่องไว้และทำตามคาถาสี่คำนี้แล้วขึ้นชื่อว่าชาตินี้แล้วไม่ต้องกลัวว่าจน ไม่ต้องกลัวว่ายากไม่ต้องกลัวว่าทุกข์คาถาผูก เป็น คำกรเพื่อให้เข้าใจและจดจำได้ง่ายว่าอุนั้นคือหมั่นหาทรัพย์สมบัติ อานั้นหมั่นระมัดระวังภัยทั้งหลาย กะนั้นคบแต่มิตร ดีทั้งหญิงและชายสะจะจ่ายสิ่งใดให้ ดูควร บุคคล ทั้งหลายตั้งต้นได้ในปัจจุบันแล้วในปัจจุบันนี้ได้อย่างนี้แล้วหรือกำลังสร้างตนอยู่ก็ดีจำเป็นที่จะต้องกระทำสิ่งที่ให้สำเร็จตามความต้องการภายหน้าด้วย เพราะปัจจุบันนั้นจะต้องสิ้นไปอนาคตวันพรุ่งนี้จะต้องมาในเป็นปัจจุบันทันที แล้ววันมะรืนนี้และวันต่อๆไป จนเดือนหน้าปีหน้าตลอดจนชาติหน้าก็ต้องเวียนมา เป็นปัจจุบันเช่นวันนี้อีกอย่างแน่นอนฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่ต้อง กระทำสัมปรา ยิกัตถประโยชน์ ต้องทำสัมปรายิกัตถประโยชน์คือประกอบสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จในอนาคต วิธีสร้าง สมบัติในอนาคต ก็สิ่งที่ต้องการของคนในอนาคตนั่นก็คืออะไรเล่าท่านญาติโยมก็ตอบได้ชัดเจนว่ามนุษย์ สมบัติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติหรือเรียกง่ายๆว่าสุขสมบัติ สุขมนุษย์สุขทิพย์สุขนิพพาน ก็คงไม่ผิดคุณธรรมที่จะให้สำเร็จสมบัติทั้งสามประการในอนาคตดังกล่าวแล้วนี้มีสี่ข้อนะคือหนึ่งศรัทธาสัมปทาสองศีลสัมปทาสามจาคะสัมปทาสี่ปัญญาสัมปทาศรัทธาสัมปทาข้อต้นนั้นแปลว่าถึงพร้อมด้วยความเชื่อถือคือมีความเชื่อถือบุคคลมีแต่ความเชื่ออย่างเดียวเช่นเชื่อว่ามีความสุขความเจริญเพราะผลของการทำดีแต่ไม่ทำดีได้แต่เชื่อเท่านั้น ไม่เชื่อว่ามีความเชื่อถือต่อเมื่อใดมีทั้งความเชื่อด้วยและก็ทำตาม ความเชื่อนั้นด้วยเรียกว่ามีทั้งเชื่อด้วยมีทั้งถือด้วยเช่นนี้ชื่อว่าศีลย่อมนำไปสู่สุคติ แล้วก็บำเพ็ญศีล ให้เรียบร้อยไม่ขาดตกบกพร่องเอาแค่ศีลห้าก็พอ นะเป็นนิจศีลเนี่ยปาณาติบาตอทินนาทานกาเมมุสาสุรา5ข้อนี่แหละถือให้ดีนะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ผิดปงมีเมตตากรุณาไม่ขังสัตว์ทรมานสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่คิดละโมบโลภมากเอาแต่พอดีพอดีไอ้ลักษณะนี้ก็ได้ไม่พูดไม่ละเมิดผิดในสามีภรรยา ลูกเมียคนอื่นเขามีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ยินดีสิ่งที่ได้มาอย่างนี้ก็ถือว่าจัดว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นจงไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคายไม่เป็นบุคคลที่ ดื่มสุราเมรัยของหมักดองทำให้เสียสติทำให้ขาดปัญญาอันนี้เราก็หยุดที่เรื่องศีลจึงชื่อว่ามีความเชื่อถือสมบูรณ์ถ้ามีแต่ความเชื่อเฉยๆก็ไม่เป็นศรัทธาเช่นซื้อของแล้วเชื่อไว้เป็นต้นและความเชื่อนั้นต้องประกอบด้วยปัญญามีเหตุผลเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อไม่ใช่เชื่องมงายศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อนั้นแบ่งออกได้เป็นสี่อย่างคือ กรรมศรัทธาคือเชื่อว่าการกระทำของเรานั้นเป็นเหตุให้ รวยหรือจนให้ดีหรือชั่วไม่ใช่เพราะโชคเคราะห์หรือผีสางเทวดาอะไรอำนวยให้ วิบากศรัทธาคือเชื่อว่าผลแห่งกรรมนั้นต้องมีแน่นอนและให้ ผลตรงข้ามกับกรรมที่ทำไว้จนได้เว้นแต่จะ ช้าหรือเร็วเท่านั้น ไม่มีใครจะบิดพลิ้วบิดเบือน หรือห้ามผลของกรรมที่กระทำมาแล้วไม่ให้บังเกิดผลได้ กรรมสกตาศรัทธาคือเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีใครจะทำให้ตนดีหรือให้ชั่วได้ตนเองก็ไม่สามารถจะทำให้ใครดีหรือชั่วได้ความดีและความชั่วเป็นของเฉพาะตัวเท่านั้นตถาคโพธิสัทธาคือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญาของพระองค์เองไม่มีผู้ใดสั่งสอนและสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้นั้นเป็นของจริงอย่างประเสริฐยิ่งจะหาสิ่งใดและประเสริฐเสมออื่นไม่ได้ดังนี้สมบัติที่จะทำในเบื้องเพื่ออนาคตปัจจุบันและอนาคตเพื่อจะทำให้เกิดขึ้นในปัจจุบันและทำให้เกิดขึ้นในอนาคตดังที่อธิบายยกสาธกหยิบยกมาแสดงให้ญาติโยมได้สดับในเช้านี้ขอญาติโยมสดับแล้วนำประพฤตินำปฏิบัติรู้แล้วจงนำไปปฏิบัติรู้แล้วจงนำไปประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านี้ชีวิตก็จะเจริญชีวิตก็จะเป็นสุขชีวิตก็จะข้ามห่วงแห่งความทุกข์ความทุกข์ไม่เกิดอย่างแน่นอนถ้าเรานำประพฤตินำปฏิบัติด้วยประการฉะนี้แลขออนุญาตโยมทุกท่านจงได้รับอนุโมทนาบุญจากการฟังธรรมในภาคเช้านี้จงทุกท่านทุกคนเทอญ